ครั้งนั่นแหละ
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนสวยจ้า
สามสี่ต้น สวัสดีค่ะ
บ่แม่นเช้าเด้อค่ะ
สายแล้วค่ะ
สายแล้วค่ะเก้าโมงแล้วค่ะเก้าหรือสิบวะ
ไม่รู้ค่ะ
ผัดปลาพี่น้องเอ้ยไปหาปลาก็ต้องกินปลา
แล้วก็มีเอ่อเอ่อข้าวเหนียวเอ่อเอ่อตูเอ่อไม่ตูดแล้วก็ไก่
ตูด ตูดเจสาบ่
อืมค่ะ แล้วก็หมูปิ้งแล้วก็
หมูปิ้ง
น้ำพริกยะสา
เจสาใส่แป้งนัวไปเก้าบ่วง เปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวนอกบ้านได้มั้นี่
กินถอนไอ้กินถอนโหระพาบันได
เอ้า
มาให้น้องรักมาลงมือจ้า กล้องข่อยกันนี่เนาะ
มาไม่เห็น
มีบ่สบายดีจ้า โอ้ยกินข้าวลุง อ่ะ เชิญค่ะ
นั่งลงเฉยๆ ไม่ต้องมา
อืม
อันนี้ ไม่ต้องมาออกรายการกับเขาหรอกลูกอะ่ะแม่
ฮ่า
อ๋อ
สวัสดีครับทุกคน
สุขสันต์วันอาทิตย์จ้า
อะไรอ่ะ
กินข้าวก่อนพรุ่งนี้ก็เริ่มงานกันแล้วจ้าพนักงานเรา
ไม่มีใครอยู่ว่างเลยพรุ่งนี้
วันนี้ก็มีเรื่องให้เสียตังค์อีก
อื
อ่า
ไปจ่ายภาษีรถ
ม
อืม
อืมมีแต่รายการ
เดือนอะไรมกราใช่ไหม
อืม
ของพี่นนท์น่ะ ทุก เอ่อเดือนกันยา
ไม่เอาไม่เอา
แกนอนดีๆ
นอนดีๆครับ แม่ตีนะ
อะไรโอ้โหก็เหลืออยู่
ร้อยหกสิบ
อ้าว
เอ้าถุงนกยังไม่เข้าอ่ะ
ลุงดาวกระป๋องไปเก็บเลยอ่ะลุงป๊อกลุงป๊อกพี่นนท์บอกมันจืดไปว่ะ
ไหน
ผัดปลาพี่นนท์อะ
อ๋อ
มาลุย
มาเร็วลุย
เอ้ย
ลุยตอนนี้ยังไม่เห็นมีลุยเลยตอนเนี้ย ลุยหายหมด
นั่งเวนเลยมาโอ้ลูกบายปั้นจั่วเลยมาซับโลตระเบอเลย
ตัวไม่อิ่มตัวไม่อิ่ม
อืม
อ้าวก็บ้านมันไกลเนาะเผื่อจะไม่วิ่งตักไปอีกก็เสียเวลาเราเนาะ
เนี่ยทีเดียวจอด
ตักทีเดียวจอดโลด
ครับมาเด้อบองปูนกรุ๊ปนี่บัตรโฮบายบัตรทานข้าวครับผมแซ่บเวอร์เลยก็นี่ยังไงนะ
จะงานแต่ยังไม่ได้ลองชิมเลย
อืม
อืม
สื่อสารก็รู้ว่ามันแซ่บหรือมันแซ่บเหรอ
อร่อยไว้ก่อน
อืมอย่างมันยังไงซี่บางทีก็อัดนะ <laughs> นี่เป็นเองเนาะไหนชิมที่ฝีมือเชฟใหม่วันนี้เชฟใหม่หั่นกีหั่นมาแลนตรองเลย <laughs> ตรองเลยนะให้เชฟเลยนะวะ
เอ๊ะแหวนเนี่ยใจเย็นแหวนอืม
แม่
จะสอบตั้งแต่หันแล้ว
อืมไม่ผ่านไม่ผ่านนี่ ที่หั่นกับไฟยังหั่นไม่เป็นเลย
รู้ว่า แต่ก่อนยี่สิบอันนี้แพ็คยี่สิบห้าแล้วนะ
เนี่ย
อืม
ใช่อ่อนเนาะ
อืม
อืมขึ้นอีกห้าบาท
หลังปีใหม่
ขึ้น ขึ้นราคา
แล้วยินข่าวว่าค่าแรงจะขึ้นแต่ไม่รู้ว่าค่าแรงใครนะครับ
ลองสองมาพูด
ค่าแรงขึ้นตามทุกเอ่อบริษัทแค่นั้นทุกก่อสร้างอย่างไปตองขึ้นก็ได้เรายังไม่ขึ้นก็
ของค่าแรงขึ้นว่ะของขึ้นหวบยิ่งกว่าค่าแรงอีก
อืม
แล้วเรา
ตามนั่นแหละ
ขึ้นกันนั่นน่ะ
โอ้ตามโรงงานอ่ะขึ้นอย่างพวกเจมีอ่ะ
ของมันจะเด้งก่อน
ใช่ของจะเด้งก่อนนั่นน่ะ
อืม
จะมันเด้งได้ไงกับตอนนี้กับพริกกับสองร้อยห้าสิบแล้วจ้า
ดูขนาดพริกยังกิโลสองร้อยกว่าบาท
จะเอาอะไรหรอ
พริกมีค่ากว่าค่าแรงอยู่นะ
น่ามีโปงด้วย
กินเลยค่ะ
มีโปงด้วย
มาดูว่าปล่อยเดี๋ยวเดี๋ยวของนำเข้าจะแพงกระจุยกระจายเลยทีนี้
พวกเลยเลยวะอะไรวะเอาชุดแรกได้ไง
ปกติมัน
รับจ้าง
ปกติมันพ่วงกันช่วงเมษาไหมพ่อ
แล้วแต่ชุดมันมันกินอิ่มครับ
ฮะ
นี่แหละพวกปลามัน
รับจ้างเขา
อืม
อ่าได้มาวันละสามร้อยไปซื้อพริกกิโลหนึ่งหมดเลยสองร้อย
อืม
อ๋อจริง
แล้วไหนจะค่าเป๊กอีกล่ะ
ค่า
อืม
ร้อยกว่าบาทอีกไม่เหลือ
เป๊กอีกอะ
กินขวดใหญ่ก็ร้อยเท่าไหร่ร้อยสามสิบบาททุกวัน
ร้อยประมาณนั่นแหละ แล้วแต่ร้าน
ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ
ขโมยไข่
ได้
แต่ก่อนค่าแรงลุงร้อยร้อยแปดสิบใช่ไหม
ขโมยไข่
ได้
ได้อะไรกินระบาดที่นี่
ตอนลุงอ่ะ
ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบพี่ค่าแรงไม่ร้อยแปด
ทุกวันนี้ทุกวัน ทุกวันนี้ได้คะแนนเท่าไหร่แล้ว
สี่ร้อยห้าสิบ
อ้าวเสมอผมดีกว่า
แต่ว่าสมัยลุงไงร้อยแปดสิบ
อืม
ต้นหอมบักชีมามาละสามบาทถูกไหมลุง
ได้วันละสามบาทเต็มที่ยังไม่ได้ก็ห้าบาทสูงสุดแล้ว
อืม ไข่ก็ห้าฟองหรือหกฟองมาตอนนั้นน่ะฟองละสามบาทเองเนาะ
ห้าบาทสิบบาทได้ไข่กิน
เร่งมันมัดละบาทแค่นั้นแหละตอนเนี่ยที่มาขายนะไอ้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 ตะไคร้ด้วยไอ้
อ้าว
อืม
ข่าด้วยแล้วก็ใบมะกรูดน่ะ
อืม
ปลาร้าปลาร้ายังบาทสองบาทเลย
มัดละบาทมัดละบาท
ปลาร้าก็มาละสามถุงละสามบาทไม่บอก
อืม
เยอะ
เต็มที่สามบาท
จะใช้โชคไปเจอเลย
ทอง
จะหาอะไรมาได้กินแล้วแต่
น้ำมันก็จะขึ้น น้ำมันพืชอ่ะ
ถ้ามัวจะเอาเงินไปซื้อเขาก็นู่นนี่เงินต้องเบรกไปซื้อเขาน่ะ
นี่น้ำมันหมดแล้วเห็นใช้น้ำมันหมูที่เตรียมทิ้งก็หมดแล้วเนี่ย
น้ำมันพืชก็จะขึ้น
ที่ทอดเนี่ยใส่น้ำมันหมูนั่นน่ะ
น้ำมันที่เราใช้ทอดอ่ะ
น้ำมันไม่มี
ก็พาบอกเหมือนกันบอกว่ามันจะขึ้นเหมือนกัน
ไอ้ไหนไม่จำเป็นอย่าไปซื้อมัน
น้ำมันหมูเลยอร่อย
มันหอมนะ
เขาว่างั้น ใช่
ถ้าเราไปไอ้
มีแต่ผงชูรสกับ
ตลาดทำนบมาสามถุงร้อย
ไอ้
นี่เลยดูโลกเองสิ
ปลาร้า
เติมนอนไปเพื่อนผ่านเพื่อนเข้า
หากินอย่างอื่นไป
อ่ะ
ผักเผือกหาเก็บตามไอ้นู่นไอ้นี่ตามป่าตามทุ่งนาไป
เราสุขใจได้สะเดาให้เมย์ไหมล่ะ
ได้
อืมมายายก็ไปด้วยไงมายายก็เอากดไปด้วย
เห็นอยู่สองถุงใหญ่
ไปเยอะ
อืม
หน่อย ถ้าว่าอีกเนี่ยไปโหยมันลุกไอ้ไม่ไม่ยืนสดละ ทางเขาจะจำมาลำบากก็กำเลยเนาะ
เลย
แต่แล้ว
ที่บ้านเตะบอลกินเบียร์จุ่มเป่าเบียร์ตอนไปเก็บไอ้ไอ้เนี่ย
ก็เลย
ใบมะกรูด
ลือแต่อย่าเปลวแต่
อืมไม่คุยด้วยเลย
น้องสะใภ้ส้มสตางค์อะปีกแล้วตัว
เป็นไดตัวลุง
ใกล้ปะมานะ
หึ ทำไมจกเอาแต่ก้นบ่อแท้
นะ
อืม
พัดตื้อตัวพัดตื้อพัดตื้อ
จกด้วยนั่นน่ะ
ไอ้มันไม่มีนั่นแล้ว
เมื่อว่ะ
มันอาจารย์กับแฟลตได้อาจารย์กโลนี่ก็ตึกโนบาดาอะไรมันยังไอ้ดาที่ยังใช่ไหมเนี่ยแต่จานมันยังจานแบนยังพอ
ล้วงล้วงล้วงอะ
ใช่
ขนม
នេះវានឹង នៅឌូត
กินไปกินมาเมื่อคืนเหลือแต่หัวนะหัวอร่อยกว่า
นักตุ๊ดมากินแบบ
នឹងនៅឌូ តណែបងប្អូនយើងនៅនេះហើយតែកើតពីរឿងទេ
กินแล้ว
อืม
ហឹម
ลองมองมองซีเอ็มแต่หนูเพราะว่าอันนี้กำลังดีแต่ไม่หวานมากว่า
เอาเลยนะ
កើតទៅក្រុមកើតទៅ ក្រុម
เจ็บ
นัวเหรอพอดีเนาะ
แต่ไอ้ต้องฮาร์ดอย่างนี้แต่
ผมว่ากินรสชาตินี่แหละ เครื่องไม่ได้ตำนะ
อืม
อืม
ไม่ได้ทอดกรอบนะ
ถ้าผมทำ
ตอนแรกว่าจะใส่พริกสองห่อกลัวมันเผ็ดเกิน
เอ่อไม่ผมจะแบ่งเครื่องครึ่งหนึ่งเอาไปตำ
นี่
แล้วเครื่องครึ่งหนึ่งกับปกนี่แหละ
อืมโรย
นี่ไตรกระทบหน่อยมีแต่มวยมากโล
ตามนะ
มีแต่มวยมากโลเราใช่ไหมเคย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไปจ่ายภาษีเดี๋ยวแวะไปเก็บมะนาวมาให้ที่นั่นฝาก
ๆไม่ใช่ <laughs> กินหมูครับ
ต้องอาตาแยกไงกุน
ว่าตัวយើងណាហើយ
ไม่ได้ไม่ได้
อืม
พี่แทบ
តែសួរ ជើងណា
นอน ข้าจะสั่งเอง
อืม
សួរ ជើងដល់ ចំណោតណា
มะนาวเจ้าอย่ามาเว้าเด้อว่ะ
อืม
กันนะไปโบดห้องเมื่อวานตองยังให้ไปครึ่ง
อาตามแยกหน่อย
อ่า បងហើយលោកទីលោកតានមកហើយ
ซีก
อืมบังยืนนะฮอยโซ
แต่ไม่รู้จะมีหรือเปล่า
អឺ នឹងត្រូវធំវា មិនមាន
เราโดนเขาเก็บหมด
โซหนูบังเอาเฮ้ย
បាទ
โซเนี่ย
จากต้นมะกรูดไปไว้ที่
គេវា
ម៉ាច់នោះ ពូ
บ้านด้วยไง
គេវាមិនស៊ូវាពីដើមគេគីមកឡើងទៅពីទឹកនុច
อ้าว
ច្រើននោះ
ตาที่เป็นเจ้าของสระเมื่อวานรู้จักตะทีด้วยแต่ตะทีมันโม่ค่ะ
ที่ธนาสาขาเดดารู้จักเดดาหมดแหละตอนนั้นน่ะ
อืม
นะรู้จักพ่อก็รู้จัก
อืม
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 มาอะไรก็ทำหาแต่ยดาแล้วนะ
นะครับ
ดาตัวนาทำอันโมเต้ทำอันโม
ถ้ามันโม่เตตาเอ้ยตะทีมือเจ้าเอ้ยค่ะแต่ถ้าเจ้าทีเจ้าเทียวต้องประมาณ
เราพวกเราหากินไม่เป็นไรแต่ขออย่างเดียวเขาไม่ให้อย่าไปชดไป
ไปนี่เขาอืม
พูดร้อยเออแต่ว่านี่หากินนี่เขาไม่ว่าหรอก
ตะวันบอกว่าป้าตาน่ะจะทำมันบ้านน่ะมาโตเลยน่ะก็เลยว่า
ไหนเมย์ล่ะ
เรียกกันมา
ทำอะไรอยู่
มาย่าโมเลยเนี่ยจอหายหมดไวป่ะ
น่ะถ้าไม่มาจะได้บัวละพาใส่มาเลย
ចា ក្រម ក្រម ក្រមនោះថៃហើយគុណ
บัส
ក្រមក្រមថៃហើយ
นั่นน่ะ
អាក្រមហូនហើយ
เดี๋ยว
នៅឯង
ยังอยู่พ่อ
ข้าวโอ้ย
นี่ก็รถ
អេខ្លាចណាប្រាំងជាងហើយ
ยังอยู่ยังอยู่
ที่มันเธอឆ្នាំនេះនោះผมเธอตรเธอลืมบ้าน
នោះត ហ៎
เธอลืมเซาบ้าน
เสร็จนะ
น้ำมันแห้งก่อนหรือเปล่า
เธอเกลียเธอเฮ้ย
ที่เอ็มใส่มองไว้นะใส่กุ้งไว้นะรถ
อืม
กล้องจะดูนะ อะไรจับเรากี่ซูมแล้วนะจะจับรอยกว่าที่รวยเฮ้ยเนี่ยคุณปีว่าយើងទៅចាប់เลยนะ
อืม
ลองไว้เอา
ของที่เราไป
นี่นะตึงนะครับไปบึกเลยแล้วที่ไม่จะเราหอง
ลอง
คือนาปรำไม่เห็นไตรแต่ไตรเรื่องเมียนพันเมียนอวยเมียนนี่
ตื้อข้าเนาะ
เมียนหมด
อ๋อกระสูบคักกินก็จับไป
อืม
ตื้อขาก็จับอยู่ก็หมดก็มันเมียนไตร
เนาะเออ
หมดหมดเลยงามอย่างนะ
หน่วย
มีอะไรบ้างเนี่ย
แต่จะลมตัวคือไอ้ก็หมดนี่
อันนี้คิดกระดูก
อืม
นะดูก็หาหมดเหรอเนาะ
คือไตรธมมันเติ้ลเลย
อืม
มันไม่มีน้ำขังอ่ะ
វាខូចរបបណែ
เป็นระบบนิเวศหมดอ่ะ
ទីរបបมันอืม
นอนนิ่งๆนี่ไม่ว่าอะไร
របប និវេទមក
เห็นไหม
ខូចណាខូចណៃមកណា
นี่คืออะไรเนี่ย
พงពី
หากินเลย
หนังเหรอพี่
ចៅកដាម ក៏พงไมโครเนี่ยทำลาย
ครับคนครับ
รถไทยนี่ไมโคร
หนังแท้
โลมากินหายมัดลี
แล้วบัตรกระดามมาแล้วทำไง
โอ้
อืม
เราต้องกระดามเราก็ได้หมดก็เนี่ย
หนอมัดบังกลางมัน
คือเขาแหละ
ตรงที่พ่อไปเลี้ยงงัวเนี่ยมีมีกระดามไหมพ่อแถวข้างกับตาเกษียณเนี่ย
มัดบางเบามัดนะ หืม เออขัดที่มาพื้นเราให้คน
บอก
อืม
แล้วเขาจะ
คนเต้นจีได้เสรพุ่งอย่าไทย
อืม
โอ้ยกินเจอเคยเนี่ยคนในปืนบ้านเรารู้ได้
น้องแพง
ด้วยนะ
ออก
เราไปขุดปูบ่
ชอบกินไข่ปลาอะไรปลาตะเพียนปลาอะไรอะไรใช่ไหม
แต่ว่าตรงที่เกษียณเนาะข้างล่างนะปะปี้
ฮะ
เหมือนกัน
มันจะมีสีม่วงใช่ไหมล่ะ
อืม
ที่ปะปี้เคยขุดทุกปีน่ะ
ฮะ จะไปขุดปูบ่เดี๋ยวจะบอกให้
ตรงไหนพ่อ
แล้วคุณขายปลาย่าง
นายปาล์ม โอ้เยอะแยะเลยนี่รูมีแต่ขนาดขนาดนี้
ปลาใน
แต่พี่ชอบไข่ปลาหมอปลาช่อน
ที่เราขุดอยู่แล้ว
เนี่ย
อืมอืมอืมนั่นแหละ
ไปจ้องดูไอ้ตรง ไอ้ตรงที่มันเกรดนะ ทีนี้มันก็รูเต็มไปหมดนั่นแหละ
อืม
เหมือนกับไปไปกวาดให้เราเห็นรูปูนะเยอะแยะเลยนี่มีแต่รูนี่
จ้า อืม
ขนาดนี้
สีม่วง
ปัด ปัดจะโชว์ตุกในชาหน่อยปัดระบอกปรุงตุกโอย
ไม่เออ
ก็ปูตามทุ่งนามีแต่ปู
บอก
อืม
อื
ถ้ากัน
มคือเจ้า
แถมเลยเด้อ
ไอ้ที่นายเจ้าเนาะมีไอ้เนี่ยเราหมดนี่ลือลือเนี่ยปลวกปรุงสมสมนี่ต้องอ้อม
แต่กระดามโครงเลย
อ๋อ
มีแต่แม่พันธุ์ต้น
มันแม่พันธุ์ไปจับจี้ก็ได้บางจือว่าแม่พันธุ์
เผ็ดแต่อร่อย
อันมือปลุกลำลำโค
ถ้าได้พูดถึงอะถ้าพูดถึงอะถ้าได้เยอะนะไอ้นอน
มีโคตรโม่เลย
เขาก็ได้นี่นะเมื่อวาน
โพสต์ขายให้ก็ได้วันนั้นก็ไอ้นอนนี่กูปูขายมายายเออกินอยู่ยังไม่มีเลย
ใหญ่
ทาง
เมาล่ะ
อืม
แต่บ้านนู้นก็ได้ยินมาทำไม
ยายเมาขุดขายกิโลละหกสิบเอง ขายถูกนะยายเมาอ่ะ
ถูกแล้วโตเผื่อจะได้เนาะ
อืม
มือจนนี่หมดอ่ะ
เร่งมาเนาะ
แกขายกิโลละหกสิบ
มือจนพองน่ะ
ถ้าถังสีเหลืองก็สองกิโลแค่นั้นแหละ
ยิ่งจงใจยิ่งขายถูก
น่าจะตามนั่นแหละ
เขาให้ไม่ได้เป๊ะไง
เออ ให้เราตัวเขา
เอ้ยอ่ะบอกกิโลยังใครแล้วหน่อยยังกิโลชุดพอแล้วหน่อย
อ่า
อืม
ว่าแม่ปรำกวยมันมากลง
อืม
เอาเลย
จากายเลย
เราไปซื้อเขาแพงนะ
ទិញសាច់ ស៊ី ជាជាងតែមាន
มันใส่มันมันยังกระดังเลยเนี่ยมาเรื่องเตอ
មាន បា បុក បា លៀង ផង
ไม่แต่แต่จังหวัดอื่นเขาขายแพงนะโท
กระดังជើង10សាច់
ใช่อยู่คูนายิ่งแพง
ជើង 1ជើង
นั่นแหละ
អានេះលក់តក តដី វាតែ
4ជើង 2
เราไปซื้อเขา
แต่จนถึงขั้น
ធ្វើដី ខ្លះ
แพง
เขาเลี้ยงขายอ่ะ
អុយខ្លះ
อืม
ไอ้จริงเลี้ยงมาด้วย
เพื่อนเพื่อนบองลุกคือเกมกระดำลุกอย่างเดิม
យ៉ាងពូ លក់អុយនេះទី
พูดตา พูดตะตรุยพูดไฮโล
เงาจงช่วยดู
พูดตะเบงเกมกระดำลุกตา
ขายขายตรงไหน
บอก
อืม
ไม่รู้ไง
เออ
อืม
เค็มกระนำแล้วมันจะอร่อยไหมลุง
อ๋อ
ขายอะไรกันแพงพูด
เหมือนกันเหรอ
แล้วก็สั่งเขาแล้วก็ไม่เอาอีกไปเมาอยู่ไหนก็ไม่รู้
อืม
เวอร์
มันก็ได้นะลุงข้าวเนาะ
อืมได้ถึงมั้งต่อ
เอาข้าวอีกไหม
น้ำ
เออยัง
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องจ้า
สวัสดีค่ะ
ไปเลยค่ะ
ครับ
ครับ